สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจคุณบีมรีโนเวทขายบ้านมือสองฝั่งธนนะครับวันนี้นะครับนะมารีวิวบ้านนะครับนะยามฝนตกฝนพรำกันเลยทีเดียวนะครับนะเนี่ยน้องต้องช่วยกางร่มเลยนะครับนะวันนี้นะเพราะว่าสัญญากับลูกค้าทุกท่านนะครับว่าจะมารีวิวบ้านกันในวันนี้นะครับนะที่พุทธมณฑลสาย 4จ้า อ่ะเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับนะ โอเคเสียงออกดีนะครับนะสวัสดีคุณพี่ทุกท่านนะครับเวลา6 นาฬิกา6อ่ะ 18:38 นาทีนะครับนะยามฝนพรำจริงๆนะวันนี้ <laughs> ยังไงก็สู้นะครับยังไงคุณบีมก็สู้นะครับเข้ากันมาแล้วนะครับนะ200 ล้านคนนะครับเป็นถือร่มแบบวันนี้หรอก <laughs> ถือร่มไปดีไปโดนไม่โดนละ
ดีนะครับนะอยากทำจริงๆนะวันนี้
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเข้ามา400 ล้านคนแล้วนะครับนะก่อนอื่นขออนุญาตแทรกก่อนเด้อนะครับผมนะ แม่ยามฝนพรำจริงๆนะครับนะเราแชร์ก่อนนะครับพี่นะสวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะครับนะ <laughs> แม่วันนี้นะครับนะบอกเลยว่าบ้านหลังนี้นะครับนะราคาสุดคุ้มนะคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนเดิมนะครับนะแล้วเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับ นักลงทุนรีโนเวทบ้านขายนะเหมาะกับ ลูกค้าที่ต้องการบ้านในราคาย่อมเยาเนาะและบ้านหลังนี้นะครับทำเลอยู่ใกล้เดอะโฟร์สาย 4ด้วยนะครับนะโอ้โหนะพี่ฝนเต็มหน้าเลยนะครับนะ <laughs> อยู่ใกล้เดอะโฟร์สาย 4เดินไปได้เลยนะครับนะใครรู้จักเดอะโฟร์สาย 4นะ <laughs> ต้องมาดูบ้านหลังนี้นะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตแทรกก่อนเด้อนะครับนะมาทักทายคุณพี่ทุกท่านนะครับนะตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย 18:39 นาทีกันแล้วเด้อนะครับผม <laughs> สวัสดีพี่ปัชญาอินมะดันด้วยนะครับนะขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับนะ บ้านหลังนี้นะครับนะรีโนเวทขายก็ได้หรือจะอยู่อาศัยก็ดีนะพี่นะบ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างทำเลดีนะครับสามารถเดินไปเดอะโฟร์สาย 4ได้เลยนะครับอ่ะขออนุญาตแทรกก่อน <laughs> รีบจัดเลยพี่เอ๋ย พยายามจะรอให้ฝนหยุดนะครับนะแต่ฝนก็ดูท่าแล้วนะครับ คงจะไม่หยุดง่ายๆนะบีมก็เลยแบบว่า เดี๋ยวรีบพูดก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมันจะมืดไม่ใช่อะไรหรอกครับนะ ปิ่นน้ำฝนลง <laughs> น้ำฝนลงโทรศัพท์ เดี๋ยว มัน <laughs> สวัสดีพี่ทั้ง400ท่านด้วยนะครับสวัสดีพี่เลิฟแคทด้วยนะครับเพราะว่าคิดถึงพี่เลิฟแคทจังเลยเนาะ <laughs> วันนี้มารีวิวบ้านทาวน์เฮาส์ครับพี่บริเวณพุทธมณฑลสาย 4นะพี่นะอ่ะเดี๋ยวบีมจะเสร็จละนะครับปิ่นบอกไม่มือ <laughs> ใจเย็นนะเป็นนะเดี๋ยว ทานอ่ะเดี๋ยวบีมจะแชร์แค่นี้พอแล้วนะครับนะ จะข้าวเด้อเอาแค่นี้ก่อนละกันนะครับ พอนะครับนะโอ้เข้ามา500 ล้านคนนะครับนะดูนี่มีน้องกางร่มให้นะครับนี่ร่มไหม <laughs> ฝนตกนะครับนะอ่ะสวัสดีพี่สิทธิ์นะครับพี่ปัชญาพี่เลิฟแคทด้วยนะครับสวัสดีทั้ง700 ล้านท่านบอกเลยว่าทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับนะก็เป็นเหมาะสำหรับนะครับนักลงทุนรีโนเวทบ้านขายนะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการบ้านที่จับต้องได้นะครับนะเพราะว่าบ้านเรานะครับแค่ล้านต้นๆแค่นั้นเองสำหรับทาวน์เฮาส์2ชั้น2 นอน 2 น้ำนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าจ้า
ตอนนี้นะครับบีมก็อยู่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะครับนะ พอดีช่วงนี้นะครับนะเดี๋ยวพี่กลางให้ เป็น <laughs> พี่กลาง <laughs> วันนี้มาทันคุณบีมไลค์ค่ะโอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับพี่นะ ก็มายามฝนพรำกันเลยทีเดียวเนาะก็จะบอกว่าหมู่บ้านนี้นะครับอยู่ติดกับเดอะโฟร์สาย 4นะครับสามารถที่จะเดินไปเที่ยวเดอะโฟร์สาย 4 ได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่รู้จักเดอะโฟร์สาย 4 ก็คงรู้จักกันดีในทำเลพุทธมณฑลสาย 4 นะครับนะอ่ะก็บ้านเรานะครับนะ18 ตารางวาหันหน้าทิศเหนือนะครับนะ 18 ตารางวาหันหน้าทิศเหนืออ่ะปิ่นถือร่มลูก เนาะก็2ห้องนอน2ห้องน้ำสวัสดีพี่ชัญญาวียอดทองนะครับสวัสดีจ้านะครับนะวันนี้บอกเลยนะครับนะคุณบีมนะครับดูนะแว่นเว่นนะครับฝนตก <laughs> อ่ะพูดกันต่อครับสวัสดีพี่วิโรจน์ด้วยนะครับนะหลังนี้บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่รีโนเวทบ้านขายครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเพราะอะไรด้วยแม่รู้ไหมแม่ฝนตกใส่หัวเต็มเลยจ้ะตอนนี้นะครับกลับไปนะแม่สงสัยนะครับนะ <laughs> ไม่รู้หวัดถามหาหรือเปล่า <laughs> รีบเข้าบ้านก่อนนะครับพี่นะพี่นัตตี้บอกสุดยอดครับคุณบีมไลฟ์กลางฝนเลยนะครับนะไอดอลค่ะเพิ่นว่าเจ้เพิ่นนะครับสวัสดีพี่ชัญญาวีอีกรอบนะครับนะสวัสดีพี่รัตดาพี่วิโรจน์ด้วยนะครับนะใครทำบ้านขายในโซนนี้นะครับนะก็ต้องมาดูบ้านหลังนี้จ้าสวัสดีพี่สิริกรด้วยนะครับสวัสดีช่วงยามเย็นนะพี่นะ ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับนะหมู่บ้านใกล้เดอะโฟร์สาย 4เลยนะครับนะ คราวนี้ช่วงยามเย็นเป็น <laughs> คุณบี หน้าบ้านนะครับนะก็จะเป็นกระเบื้องแบบนี้นะครับบอกก่อนนะครับอย่าคาดหวังความหรูหราไฮโซหรูหรามาเห่าฮิวนะครับนะเพราะว่าบ้านเรานะครับขายกันแบบราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับนะไม่เน้นความหรูหราไฮโซนะพี่นะแต่เน้นราคาที่คุณพี่จับต้องได้นะครับนะอ่ะหน้าบ้านเรานะครับนะที่จริงรั้วเปิดได้นะครับแต่ตอนนี้รั้วอาจจะชำรุดนิดนึงมันก็เลยเปิดได้แค่นี้เนาะบีมก็เลยเปิดประมาณนี้นะพี่นะ <laughs> ต่อมานะครับผมนะกระเบื้องนะครับบ้านเราสีเขียวนะออกเขียวแบบว่า เขียวหรือเทาเนี่ยนะไม่แน่ใจนะครับเริ่มมืดแล้วคันนี้ <laughs> สวัสดีพี่เทนเทนนะครับพี่สิริกรบอกติดตามอยู่เด้อนะครับผมนะ นี่ก็คือหน้าบ้านเราครับจอดรถข้างในบ้านได้ประมาณ1คันนะครับนะเป็นรถยนต์นะครับส่วนรถมอเตอร์ไซค์นะครับจอดได้ประมาณ2คันนะพี่นะสามารถจอดได้เลยนะพี่นะอ่ะต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูในบ้านกันนะครับนะ ไปดูกันนะครับใครอยู่แถวสาย4อยากอยู่ใกล้เดอะโฟร์สาย4เลยนะครับนะ ก็มาดูหลังนี้แหละนะอ่ะเข้ามาแล้วนะครับคุณพ่อติดกล้องแล้วเนอะ <laughs> วิ่งหนีแล้วนะ เข้ามาแล้วนะครับนะก็ภายในบ้านนะครับภายในบ้านก็จะเป็นพื้นปูกระเบื้องแบบนี้นะพี่นะปูกระเบื้องแบบนี้ถ้าคุณพี่ไม่ซีเรียสนะครับกระเบื้องก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูลายนิดๆหน่อยๆนะครับนะลายเป็นอย่างนี้นะพี่นะชอบไหม ไม่ชอบก็เปลี่ยนชอบก็เอานะพี่นะ <laughs> แต่ถ้าประหยัดงบหน่อยนะครับคุณพี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่แน่นอนนะครับถ้าเป็นลักษณะนักลงทุนเขาคงจะต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับกระเบื้องก็คงจะให้มัน ทันสมัยทันสมัยวะทันสมัย <laughs> ตายแล้วฉัน <laughs> เฟซบุ๊กจะบล็อกก่อนนะ <laughs> สวัสดีพี่มิ้นท์สวัสดีพี่จิกกี้สุดารัตน์สวัสดีพี่สิริกรอีกรอบนะครับบอกเสียงหัวเราะที่จริงใจเผินวาด้วยนะครับ <laughs> บันไดไม้นะครับบันไดไม้เป็นอย่างนี้เด้อนะครับผมนะห้องโถงเรานะครับนะก็จะมีบริเวณนี้นะครับบอกเลยว่าข้อดีของหมู่บ้านนี้นะครับนะหน้าต่างบานเบลเลอร์เทอร์นะครับปกติแล้วนะหน้าต่างตรงนี้นะครับก็จะต้องไซส์ปกตินะครับแต่หมู่บ้านนี้นะครับหน้าต่างใหญ่มากนะครับดูวงกบหน้าต่างนะครับใหญ่โตมโหระทึกกันเลยทีเดียวนะครับสวัสดีพี่สมบูรณ์ด้วยนะครับนะใครอยากไปเดิน เดอะโฟร์สาย 4ได้ง่ายๆนะครับ ต้องมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับแค่คุณพี่เดินไปแป๊บเดียวนะครับนะห่างแค่500เมตรคุณพี่ก็ถึงเดอะโฟร์สาย 4สามารถไปกิน KFC กินนั้นอะไรวราพงวราพรได้เลยนะพี่นะอ่ะต่อมานะครับผม <laughs> ต่อมานะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะข้างล่างนะครับผมก็จะมี ห้องเก็บของด้วยนะครับโอ้ไม่กล้าเปิดเลย ทานนะครับแม่ห้องเก็บของเป็นอย่างนี้นะครับพี่ห้องเก็บของใต้บันไดนะครับเป็นอย่างนี้นะแต่จะไม่เข้าไปดูนะพี่นะก็จะเนี่ยดูอย่างประมาณนี้นะครับนะอ่ะ ก็พื้นกระเบื้องปกตินะอ้าวปิดจ้า <coughs> ประมาณนี้สำหรับห้องเก็บของใต้บันไดนะพี่นะแน่นอนคุณพี่ต้องทาสีใหม่แน่นอนคุณพี่อาจจะต้องเปลี่ยนฝ้าทีบาร์เนี่ยนี่คือเขาเรียกฝ้าทีบาร์ก็คงต้องเปลี่ยนใหม่สีก็คงต้องทาใหม่เนาะก็นั่นแหละนะเป็นบ้านตามสภาพนะคะ ที่เหมาะกับนักลงทุนแท้ๆนะครับหรือเหมาะกับผู้อยู่อาศัยที่ต้องการมีบ้านราคาล้านต้นนะครับแต่ทำเลดีนะครับนะ <laughs> หัวเราะกันใหญ่นะคุณกิ๊กกี้บอกอยากไปเดอะโฟร์กินของอร่อยเพิ่นว่าเลยครับอ่ะต่อมานะครับผมห้องน้ำนะครับดูห้องน้ำนะ บอกแล้วนะครับอย่าคาดหวังความหรูหรามาเฮานะครับนะก็เป็นห้องน้ำเดิมๆเลยพี่เอ้ย มีกระจกนะมีกระจกอะครับบานนี้ก็คงต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วเนาะดูแล้วนะครับโอ้ยังส่องหน้าได้อยู่นะครับนะก็ถือว่ายังโอเค <laughs> สุขภัณฑ์สุขเพลินมีหมดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับห้องน้ำชั้นหนึ่งเด้อนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมนะเราจะพากันไปดูนะ บริเวณนี้ก็เป็นโถงเล็กๆอีกอันหนึ่งเนาะ ฝ้าก็มีการ ชำรุดนิดนึงนะครับนะสีก็มีการถลอกนิดนึง ประปาก็มีการเหมือนกับทุบตรงนี้นะครับคุณพี่ก็ต้องปรับปรุงนะครับนะรอยพวกนี้นะครับผมนะหน้าต่างเขาใหญ่ใหญ่ดีเนาะแปลกดีนะครับไม่ค่อยได้เจอหน้าต่างแบบว่าแนวสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอย่างนี้นะพี่นะอ่ะต่อมานะครับเราไปดูในครัวกันครับ นี่ในครัวเป็นอย่างนี้นะครับมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวนะแล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะครับนะก็ที่จริงสามารถที่จะใช้ได้อยู่แหละนะครับดูแล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรนะพี่นะ สำหรับคนอยู่และคนรีโนเวทนะครับก็ดูเอาคุณพี่จะปรับปรุงตรงไหนยังไงนะครับนะที่แน่ๆนะทาสีเถอะตรงนี้ <laughs> ทาสีเถอะตรงนี้นะครับนะ เนาะแม่นะครับ ฝนตกโชยนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นว่า น้ำร่วงใส่หัวเนาะ ก็ฝนตกโชว์ให้เราเห็นแล้วนะครับนะ ก็ยังมีรอยน้ำไม่เห็นรอยน้ำมันรั่วอยู่ตรงนี้เนาะตามเรื่องตามราวนะครับดูแล้วก็ต้องเหมือน ต้องทำหลังคาใหม่นะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคาใหม่เถอะนะครับเพราะว่าบ้านก็อยู่มาหลายสิบปีแล้วนะครับนะ ยังไงเจ้าที่เจ้าทางก็อยากจะชอบคนที่มาทำนุบำรุงบ้านอยู่แล้วนะครับนะประมาณนี้นะครับ อ่ะ เคาน์เตอร์ครัวอย่างนี้อันนี้ที่โล่งกว้างอย่างนี้นะครับเผื่อไว้เครื่องซักผงซักผ้านู่นนี่นั่นนะส่วนบริเวณที่คุณพี่จะนั่งรับประทานอาหารรับประทานอาหารนะครับนะก็คงจะเป็นบริเวณนี้นะครับสามารถมานั่งรับประทานได้เลยนะครับนะ อ่ะต่อเลยครับ ต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับชั้นสองเป็นจะไดนะครับ ชั้นสองเป็นจะไดนะครับ เพดานชั้นสองสูงมากเลยนะครับสูงโอ้โห สูงมาก สูงกี่เมตรเนี่ยนะครับ นะสูงก็ดีดูโปร่งโล่งดีนะครับนะแปลนบ้านเขาดูโปร่งโล่งดีนะครับบันไดก็ยังโอเคอยู่นะครับมีบางจุดนะ จะตกบันไดแล้วมีบางจุดที่อาจจะต้องทาเลกเกอร์หน่อยนะครับนะมันตรงด้านๆนะครับ บันไดก็คือหน้ากว้างใหญ่ดีนะครับบางที่นะครับบันไดหน้ากว้างเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่บ้านเรานะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ยดูไปกับบีมนะครับบันไดบ้านเขากว้างนะครับแล้วเป็นบันไดแบบนี้นะค่อนข้างแผ่นใหญ่ไปเลยนะครับนะอ่ะต่อมา ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นพื้นไม้ปาเก้นะครับตามสภาพนะครับนะห้องนอนด้านหลังเป็นจังซี่นะครับผมมีรอยแกะไม้ปาเก้อยู่นะครับตามเรื่องตามราวเนาะบ้านตามสภาพนะครับแถมแอร์1ตัวนะครับลองใช้ดูนะครับ อาจจะช่างใช้ได้อยู่นะครับแอร์เรานะครับนะโหหน้าต่างที่นี่ใหญ่จริงๆนะครับ คือเป็นข้อดีของบ้านเราเลยนะครับคุณพี่ไม่ต้องแบบว่าระเบิดวงกบ นะเพราะอันนี้วงกบระเบิดมาแต่แรกแล้วนะครับนะสามารถที่จะใส่หน้าต่างบานใหญ่ได้นะครับ <coughs> ใส่ได้เลยเนาะแต่ไซส์อาจจะไม่ใช่ไซส์ปกติ นะ ก็อาจจะต้องสั่งตัดเพื่อให้เข้าไปสมมติใครอยากจะทำหน้าต่างบานเลื่อนนะเนาะก็อาจจะต้องสั่งตัดนะครับหน้าต่างมาใส่นะครับนะเพราะว่าหน้าต่างใหญ่นะครับหน้าต่างใหญ่แบบยาวๆอย่างเงี้ยครับนะสวัสดีพี่ลินด้วยนะครับสวัสดีพี่แสงดาวนะครับนะ ห้องนอนด้านหลังใหญ่ครับผมฝ้าทีบาคือเกานะครับพื้นป่าเก้นะพี่นะ ทาสีเปลี่ยนฝ้า ทาสีนะ ปรับปรุงพื้นนะครับนะ ตามเรื่องตามราวนะพี่นะนี่ ดูครับชั้นสองเป็นอย่างนี้นะครับเนอะ หมู่บ้านเรานะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยเขามีรปภ.ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับพี่นะ แล้วอย่างหนึ่งครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับพี่ดูห้องน้ำก่อน เป็นทาวน์เฮาส์ที่มีห้องน้ำใหญ่มากนะครับดูห้องน้ำก่อนครับนะอันนี้เป็นหินแกรนิตเอ๊ะหินอะไรนะคุณบีมลืมไปแล้ว <laughs> หินที่แบบว่าอยู่ในโรงแรมอะสมัยก่อนอะ หินอะไรนะ หินอะไรนะเพื่อนๆบอกสินั่นแหละคือ สภาพยังดีอยู่นะครับสภาพห้องน้ำห้องชั้น2เนี่ยยังดีอยู่แถมมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับสำหรับใครที่รีโนเวทบ้านขายนะอยากมีทาวน์เฮาส์ในมือนะครับมีทาวน์เฮาส์ในมือที่มีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะครับให้กับลูกค้าเรานะครับหรือพี่ๆนะครับอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะแต่งบประมาณไม่มากงบประมาณแค่ล้านต้นนะครับก็ลองมาดูนะครับนะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับทาวน์เฮาส์ที่จริงหายากนะครับนะที่มีอ่างอาบน้ำในตัวอะไรแบบนี้นะครับนะ ส่วนประตูห้องน้ำนะครับสามารถ connect ไปห้องนอนใหญ่ได้ด้วยนะครับแบบนี้จ้า นะรู้สึกว่ามีการปู กระเบื้องยางนะครับกระเบื้องยางปูกับ น่าจะกระเบื้อง ไม้ SPC หรือยังไงเนี่ยหรืออะไรเนี่ยนะก็ปูทับปาเก้อยู่นะครับแต่สุดท้ายแล้วนะคุณพี่อาจจะต้อง <coughs> ปูใหม่แหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยมันก็มีการเสื่อมสภาพตามเรื่องตามราวเนาะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการทำพื้นใหม่นะครับนะสำหรับห้องนอนชั้นนี้นะครับนะ สีก็นั่นแหละด่างๆดำๆตามเรื่องตามราวเนาะบ้านนานแล้วนะครับฝ้าก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนะ หน้าต่างใหญ่ดีชอบนะครับนะเย็นสบายนะ นี่ก็คือระเบียงนะครับส่องให้คุณพี่ดู ระเบียงบ้านเฮา <laughs> สวัสดีพี่ศักดิ์ศรีนันท์ด้วยนะครับนะ ระเบียงก็นะปูกระเบื้องใหม่เถอะ <laughs> แล้วก็เจาะรูระบายน้ำนะครับนะบางทีบ้านเราเก่าก็อาจจะตันแล้วนะพี่นะก็เจาะรูระบายน้ำนะครับนะตอนนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะครับนะ ล้อเล่นนะครับสดใสอะไร <laughs> เนี่ยพี่ดูนะที่ไมบีมบอกว่าหน้าต่างใหญ่เนาะ ใหญ่ปะล่ะเนี่ย ปกติหน้าต่างมันจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เนาะอันนี้โอ้โหใหญ่มากนะครับนะที่จริงบีมชอบนะครับหน้าต่างใหญ่แบบนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวซูมก่อนไม่ใช่ซูมเดี๋ยวแผนกล้องมาให้ดูนะครับนะห้องนอนทั้งสองห้องนี้เขาใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มาก นี่ เป็นห้องนอนสองห้องที่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้นะครับมีหน้ากว้าง4 เมตร เหมือนจะ4 เมตรนิดด้วยป่ะเนี่ย เพราะว่ามันใหญ่อ่ะมันกว้างมากเลยนะครับนะ สวัสดีพี่ศักดิ์ศรีนันท์อัครกรพงศ์นะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวบีมจะลงไปข้างล่างนะครับไปพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับขอบคุณสำหรับหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับนะ <laughs> เดี๋ยวจะตากฝนโชว์นะครับบอกให้ <laughs> แถวนี้นะครับมีรถสาธารณะวิ่งผ่านด้วยนะครับสาย163สาย539สาย547นะคะเป็นไงจำแม่นไหมนะครับ163 539 547นะพี่นะ อยู่ใกล้สวนพุทธมณฑลตลาดคนเดินสาย4อยู่ใกล้เดอะโฟร์สาย4เพียง500 เมตรสามารถเดินไปได้เลยนะครับนะเทงเตงเทงเตง นะ <laughs> อ่ะ มาถึงหน้าบ้านแล้วนะครับนะตอนนี้ฝนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคุณบีมสบายๆนะครับนะหน้าดำไปนิดนะ ก็มาพูดถึงเรื่องราคานะครับสำหรับบ้าน18ตารางวาที่พุทธมณฑลสาย4นะครับน่าเหมาะกับนักลงทุนรีโนเวทบ้านขายเหมาะกับเพื่อนๆพี่ๆที่ต้องการบ้านในราคาย่อมเยาเนาะที่อยู่ใกล้เดอะโฟร์สาย4เพียงแค่คุณพี่เดินต๊อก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 เพียง500เมตรเท่านั้นนะครับนะ2นอน2น้ำ18ตารางวานะครับนะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูถนนหนทางถนนกว้างนะพี่บอกก่อน พี่ดูถนนนะครับ2เลนเลยนะครับถนน2เลนนะครับแบบนี้ บางที่นะครับถนนยังไม่ถึง2เลนนะแต่หมู่บ้านนี้ถนนดีนะครับนะแล้วก็ บรรยากาศดี นะบรรยากาศดีร่มรื่นดีนะครับนะ ล่าสุดนั้นน้ำลงกล้องแล้ว โอ้ยเนาะ <coughs> โอเคนะครับนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ราคา <laughs> 1,290,000 บาทครับ ราคา 1,290,000 บาทครับ <laughs> ก็บ้านของเรานะครับ18 ตารางวานะครับหันหน้าทิศเหนือ 2 นอน 2 น้ำอยู่ใกล้เดอะโฟร์สาย 4 เพียง 500 เมตรเท่านั้นนะครับนะราคาย่อมเยาแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะครับบ้านเฮานะครับราคาบ่แพงนะครับเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการบ้านนะครับในราคาย่อมเยานะครับนะในราคาจับต้องได้และใครทำงานอยู่เดอะโฟร์สาย 4ใครทำงานอยู่เส้นท่านอะไรทำงานอยู่มหิดลศาลายานะครับอะไรก็ได้ว่าไปนะครับในเส้นพุทธมณฑลสาย 4หรือพวกค้าแม่ค้าที่อยู่ตลาดสินสมบูรณ์ตลาดคนเดินตลาดอะไร โอ้ยยังเยอะตลาดเยอะหลาย <laughs> ทำงานปั๊มอะไรก็ว่าไปนะครับนะสามารถที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับนะ ก็ ถ้าเป็นในแง่ของเพื่อนๆพี่ๆที่ อยากจะมีบ้านของตัวเองในราคาล้านต้นๆนะเนาะก็อาจจะมาค่อยๆปรับปรุงรีโนเวทบ้านของตัวเองทีละนิดทีละนิดนะหรือว่าถ้าคุณพี่คนไหนที่เป็นนักลงทุนนะครับนะอยากมารีโนเวทบ้านขายนะครับหลังนี้ก็ยังทำราคามีเก็บราคาที่ยังไปได้อยู่นะครับนะ <laughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับนะก็นัดชมโทรหาบีมได้เลยนะครับนะที่ 095-164-9884 นะครับนะ <laughs> นัดชมกันได้เลยนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> รถเขากำลังมาให้เขาไปก่อน เขาจอด ก็นัดชมกันมาได้เลยนะครับนะใครที่มาชมในวันนี้นะครับนะก็ขอให้คุณพี่มีความสุขและเจริญยศเจริญศักดิ์เจริญพักเจริญผลเจริญคนเจริญงานเจริญการเจริญกิจนะครับขอให้คุณพี่มีความสุขนะครับและหวังว่าบีมจะได้ดูแลคุณพี่ในการซื้อบ้านในโอกาสถัดไปด้วยนะครับนะก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับบ้านพุทธมณฑลสาย 4หลังนี้นะครับนะ สักครู่อ่ะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับนะปล่อยคุณพี่ถอยรถไปก่อนนะกันนะครับก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีพี่พรมนิมิตด้วยนะครับใครดูไม่ทันสวัสดีพี่ป๋องเบียร์ด้วยนะครับคิดถึงเด้อนะครับนะใครดูไม่ทันสำหรับบ้านหลังนี้ก็ดูย้อนหลังนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับนะเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีครับ